คลิปนี้เราจะพาไปชมโครงการใหม่ในภูเก็ต จากแบรนด์คุณภาพด้านที่อยู่อาศัยอย่างศุภาลัย เป็นบ้านดีไซน์ใหม่ ตั้งอยู่ในโซนฉลอง ห่างจากวัดฉลองเพียง 800 เมตร เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานที่สำคัญต่างๆ มากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้า คาเฟ่ ร้านอาหาร รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของภูเก็ต โครงการนี้ชื่อว่า Supalai Primo ฉลอง เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกัน
จุดเด่นของโครงการนี้นะคะก็คือทำเลที่ตั้งที่อยู่ใกล้กับวัดฉลองค่ะ
ซึ่งเราสามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้ ทั้งจากฝั่งถนนเจ้าฟ้าตะวันออกและตะวันตกทำให้เราสามารถเดินทางไปยังโซนสำคัญต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย และรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งราไวย์ ฝั่งกะทู้ เมืองเก่าภูเก็ต และกะตะกะรน นอกจากนี้ยังใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆ อีกมากมาย ทั้งโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ห้างโฮมโปร และโลตัสฉลอง ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของโซนนี้ หรือจะไปเซ็นทรัลก็ไม่ไกลนะ
รวมถึงคาเฟ่และร้านอาหารฟินๆ เอาไว้เช็คอินในวันหยุดยกตัวอย่างเช่น
เลกิ คาเฟ่เปิดใหม่โทนน่ารักน่ารัก มินิมอล โฮมเมส คาเฟ่ feeling เกาหลี มีสระว่ายน้ำด้วย ใครชอบเที่ยวทะเล ที่นี่ก็ใกล้กับหาดกะตะกะรน เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ใครอยากไปเที่ยวเกาะชิลๆ จากตัวโครงการก็ใช้เวลาไม่นานไปท่าเรือฉลอง ซึ่งเป็นท่าเรือหลักในการไปเกาะต่างๆ
หรือใครอยากไปไหว้พระทำบุญก็เดินทางได้ง่ายๆ เพราะนอกจากจะใกล้วัดฉลองแล้ว ยังใกล้วัดพระใหญ่อีกด้วยค่ะ มาดูแบบบ้านของโครงการ Supalai Primo ฉลองกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันถึง 2 แบบ ไปกันเลย
แบบแรกคือบ้านทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่ 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ที่มีประตูกระจกกั้น แยกส่วนอย่างชัดเจน จอดรถได้ 2 คัน Living Room เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านหลังบ้าน ซึ่งสามารถจัดเป็นสวนพักผ่อนเล็กๆ ได้ ทาวน์โฮมของที่นี่มีการแบ่งพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆ ทำให้ตัวบ้านดูน่าอยู่และไม่คับแคบ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกส่วน หลังนี้ราคาเริ่มต้น 3.49 ล้านบาท
อีกแบบหนึ่งคือบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คัน
เป็นบ้านแฝดที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวมากๆ เพราะแค่มีส่วนของครัวที่ติดกับหลังข้างๆ ภายในบ้านโปร่งสบาย ชั้นหนึ่งมี Living Room และห้องครัวที่มีประตูกระจก ป้องกันกลิ่นเข้าตัวบ้าน มีประตูเชื่อมต่อส่วนซักล้างหลังบ้าน มีประตูหน้าต่างเปิดปิดหลายทาง ทำให้ลมพัดผ่านได้สะดวก ด้านข้างของตัวบ้านสามารถจัดสวนเล็กๆได้ ห้องนอนหลักมีพื้นที่ระเบียงที่สามารถออกมายืนรับลมชมวิวได้ด้วย ห้องนอน 2 และ 3 ก็มีพื้นที่เพียงพอต่อการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็น และมีหน้าต่างขนาดใหญ่ทุกห้องทำให้ภายในบ้านเย็นสบาย
ตัวของโครงการ Supalai Primo ตั้งอยู่ใจกลางฉลอง แต่ยังคงความสงบไม่วุ่นวาย
มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พร้อมกล้อง CCTV และเข้าออกด้วยบัตร Easy Pass
ที่นี่มีสวนส่วนกลางสำหรับให้ลูกบ้านได้พักผ่อน ช่วงยามเย็น อากาศดีมากเลยค่ะ
เราสามารถมองเห็นวัดฉลองและวัดพระใหญ่จากสวนแห่งนี้ได้ด้วย บอกแล้วว่าใกล้มากๆจ้า สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาบ้านโครงการดีๆ มีคุณภาพ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานที่สำคัญ เราแนะนำ Supalai Primo ฉลองเลยจ้า บอกเลยว่าที่นี่เหมาะมากๆ กับไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง ที่ต้องการบ้านในราคาที่คุ้มค่า น่าอยู่ ภายใต้แบรนด์คุณภาพอย่างศุภาลัย
ใครสนใจก็สามารถแวะมาชมโครงการกันก่อนได้นะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย